มาต่อกันครับคู่ที่ 3 นะครับผมคู่นี้โคจรไปที่กลุ่ม E นะครับผมบาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเสือใต้แต่ที่คัมนูนะครับผม rate ออกมาสูงเลยนะครับ บาเยิร์นต่อครึ่งลูก-5นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบก็ตามไปได้ครับตี 2นะครับคู่นี้ Head to Head นะครับผลงานการพบครับบาร์เซโลนาแพ้บาเยิร์น 2-8 นะครับผมแล้วก็บาเยิร์นชนะบาร์เซโลนา 3-2 บาร์ซ่านะครับชนะบาเยิร์น 3-0 นะครับผมแล้วก็บาเยิร์นชนะบาร์เซโลนา 2-0 บาร์เซโลนาแพ้บาเยิร์น 0-3 นะครับผม ก็สถิติมองจริงๆครับบาเยิร์นดีกว่าเยอะเลยนะครับผมฟอร์มพนัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับผมบาร์ซ่าครับ ชนะเกตาเฟ่มา 2-1 นะครับในบ้านเสมอบิลบา 1-1 ครับเกมเยือนนะครับผมชนะโซเซดา 4-2 ครับในบ้านนะครับชนะยูเว่ 3-0 นะครับกระชับมิตร 3-0 ในบ้านแพ้ซาลซ์บวร์ก 1-2 ครับกระชับมิตรนะครับเกมออกไปเยือนเสือใต้ครับผมกดไลซิกมา 4-1 นะครับเกมเยือนนะครับผมชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 5-0 ชนะ เบรเมอร์นะครับ 12-0 นะครับโปเขา แล้วก็ชนะโคโลนครับ 3-2 ในบ้านชนะดอร์ทมุนด์ครับ 3-1 ครับเกมเยือน ก็ซุปเปอร์คัพนั่นเองนะครับผม ก็โรนัลด์คูมันครับเฮดโค้ชของ บาร์ซ่าก็ยังกุมหัวอยู่นะครับผมเกมนี้ไม่มีบาตินเบนเวตนะครับวันนี้พวกเขาจะทัพ 4-3-3 นะครับผมผู้รักษาประตูครับเซอร์เกนครับผม แนวรับครับเซกี้โรเบโตครับเจอราร์ดเปเก้ โรนัลอาราโคฟอร์มดีขึ้นมานะครับผมจอร์ดี้อัลบ้านะครับผมตรงกลางครับใช้บุสเกตครับแฟรงกี้เดยอง แล้วก็มีเปรดี้ครับตัวเป็นคุมจังหวะนะครับผม แนวรุกครับยูซุฟเดมีครับเมมฟิสเตปายครับแล้วก็ลุกเดยองนะครับผม มาดูในส่วนของลูกทีมของยูเลียนในเกลมันนะครับ บาเยิร์นวันนี้นะครับก็สบายๆนะครับแม้จะมีตัวเจ็บนะครับแต่ก็มีตัวทดแทน นะครับผม วันนี้จะทัพ 4-2-3-1 นะครับมานูเอล นอยเออร์ผู้รักษาประตูครับมีปาวาครับ อูมาเปกาโน่นะครับผมนิสคาชูเล่ครับอัลฟอนโซเดวิสครับผม ที่เล่นกลับมาเล่นเป็นแบ็คเล่นได้ดีมากๆนะครับ ตรงกลางครับโยโชเกมิกครับ โกเลสกาครับผมแนวรุกครับลีรอยซาเน่เล่นริมเส้นนะครับผมโทมัสมูเลอร์ จามาโมเซล่าครับผมหน้าเป้าใช้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เส้นเคยครับเกมนี้ก็ไม่มีเคสซี่โกมองไม่มีแซสนาบี้นะครับผมบอกเลยนะครับสองตัวนี้ ไม่น่าจะฝืนลงได้นะครับล่าสุดจากการซ้อมไม่มีชื่อด้วยนะครับ ก็เชื่อว่าไอ้หนูจะมามูเซล่า น่ากำลังมั่นใจนะครับน่าจะแบกทีมได้อีกครั้งนะครับในเกมนี้นะครับผมวันนี้มองง่ายครับผมชี้ไปทางต่อหมดเลยนะครับชอบเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับผมจัดไป